โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีอะไรจะบอกทุกคนครับ คือ จี เอ็ม จะแจก skin ถาวรฟรีอีกแล้วนะครับผมงงอะดิ skin อะไรอะงงอะดิก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ถึง หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับ เพื่ออยากให้ทุกคนได้ skin ปืนถาวรกันนะครับ คือก็ตามนี้เลยครับผมแต่ผมจะขึ้นรูปให้ปลดล็อกไอเทมสุด rare นะครับ รับ skin ถาวรไลค์แชร์คอมเมนต์นะครับผมให้ครบ ห้าหมื่น จะได้รับอ่า skin เอ้ยกล่อง skin ยู เอ็ม พี นะครับ Cataclysm แต่ว่าถ้ามันครบแสนเนี่ย ถ้าครบแสนนะครับ จะได้รับปืนถาวรนะ มันชื่อ skin Cataclysm ปะวะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็น skin อันเนี้ย ยู เอ็ม พี สีสีทองสีเหลืองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จี เอ็ม จะแจกฟรีอีกแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นไลค์แชร์คอมเมนต์โพสต์ใน Facebook ของ Garena Free Fire นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยสิทธิ์ขั้นสูงจะปลดล็อกขั้นใหม่อีกแล้วครับผมรู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่า ถึง TAMMER นะครับไปซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้า สมัครครั้งแรก ซื้อล่วงหน้าห้าเอ้ยซื้อล่วงหน้า ซื้อล่วงหน้านะครับผมพันหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาบอกอะไรเนี่ยให้สมัครครั้งแรกห้าร้อยโอ้ยนี่นี่เดี๋ยวผมซื้อในนี้ ผมจะมาซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าครับ คือถ้าซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าเนี่ย จะได้ skin ปืนนะครับผมเป็น skin ปืนฮิวลายไฟถาวรครับยายเค skin ปืนฮิวอันแรกบอลนี่ไปเดี๋ยวขอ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 กดอันนี้นะเพื่อนอาชีพแป๊บ ปั๊บโอ้ skin ปืนฮิวไลฟ์บีมนะครับโอ้โหปืนไฟว้ายเค โคตรเท่นะครับ รู้สึกว่าสิทธิ์ขั้นสูงครั้งนี้เนี่ย จะมีแบบว่ามีพวกอันนี้รถด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู จะเป็นพวก skin รถบิ๊กฟูดนะครับผมแล้วก็เป็นไม้กระบองอันใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะเท่กันเลยทีเดียวเฮ้ยเขาเท่เลย แล้วร้านค้านะครับ เอ้ย แล้วในตู้รอยัลนะครับผมดินแดนอสุรกายกลับมาแล้วครับ ตอนนี้เขาเอาชุดเวนอมกับชุดฮังเกอร์กลับมานะครับผมก็นี่เลยนะครับ เยสโคตรเท่เวนอมมาแต่ผมมีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นฮังเกอร์นะครับ ฮังเกอร์เยสโคตรเท่นะครับ เอาโทเค็นไปแลกได้นะครับ ถ้าใครสุ่มไม่ได้แล้วผมจะลองสุ่มให้ละกันสามร้อยเพชรอะแต่มีแล้วจะสุ่มทำไมวะ ก็เพื่อคนดูละอุ้ยได้ skin ปืนด้วยนะครับผมเนี่ยมันเอาเหรียญไปแลกได้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นอะไรกันก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาอะไรเล่นใน rank กันเลยดีกว่าทุกคน ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ก็ไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยเชิญผมไม่ได้รั้งคุณไว้ตรงนี้หนีไปเลยพอเขาทำให้คุณ happy ผมยินดีถ้าเขาทิ้งคุณมาเมื่อไหรอย่าหันมาพอตอนที่คุณกำลังจะไป ไม่หันมองหัวใจดวงนี้ไม่เหลือเยื่อใย Say goodbye พอคุณชอบทิ้งความหวังเอาไว้ Lie away โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม TAMMER นะก็โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นลงแรงกับสตาร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึงสักหนึ่งร้อยไลค์หรือสองร้อยไลค์ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยเอ้ยมีคนมีคนเอ้ยเออลืมไปฟาร์มาสมันต้องกดย้ำๆผมก็เผลอไปกดค้างตลอดเลยเวลาหยิบฟาร์มาสเนี่ยโอ้โห กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งก็มาดีครับอุ้ยยิงฟ้าไปนะเมื่อกี้นี้ยิงฟ้าไปนะแหม จี เอ็ม แจกชุดแล้วใส่กันเกลื่อนแต่ว่าชุดดีก็เท่จริงนะครับ จี เอ็ม ก็ใจดีเกินขอบคุณ จี เอ็ม ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมเอาหัวฮังเกอร์มาใส่อะครับคือแค่ดูจากชื่อก็รู้แล้วอะครับฮังเกอร์มันโหดเยี่ยมอำมหิตนะครับผมทุกคน คือถ้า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 ผมใส่ทั้งชุดอะมันมันจะเพิ่มแบบความความโหดความหิวกระหายในการฆ่าคนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมใส่มาแค่หัวเออเพราะถ้าใส่เต็มชุดเดี๋ยวมันจะโหดเกินแค่ใส่อุ้ยได้ยินเสียงคนถ้าใส่หัวใส่แค่หัวก็แบบว่าได้รับความโหดของฮังเกอร์มาแล้วครับมาดิมาดิมาดิครับอุ้ยดอกละร้อยยี่สิบดอกละร้อยยี่สิบมาแล้วเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ดอกละร้อยยี่สิบเฉยเป็นไงเล่าทุกคนเป็นไงเล่ามาดิครับ เอส วี ดี ทีหนึ่งทีหนึ่ง นัดแรกไม่โดนเฉย <laughs> โอเคครับผม ชุดฮังเกอร์นี่แม่งโคตรเท่นะครับขอเอากลับมาให้แลกด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดเวนอมนะฮะเอาโทเค็นมาแลกกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปหาคนกันต่อเลยดีกว่าเพิ่งได้สองคิวเองเนี่ย ชีบอกชีอะไรมันนี่ชีอะไรต้อง say goodbye ขออ้างที่ไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าเราดีเกินไปจากความรักที่แย่มันก็จบลงปงไปเฮ้ไม่ใช่โอ้ยมีคนนะมีคนนะครับโอ้ยโอ้ยมาดิมาดิอ้าวมันยิงใครอะ ลุกนั่ง ลุกนั่งโอ้ไม่ติดจะวิ่งทำไมเล่าโอ้ เน็ตมันก็ปิงอีกเออ โอ้เธอจะวิ่งทำไมล่ะครับคนกำลังจะคนกำลังจะลุกนั่งมาดิครับ แม้หัวฮังเกอร์ใส่แบบใส่ใส่ใส่กับเสื้อแบบกังฟูดากอนแม่งโคตรเข้ากันเลยคือผมไม่อยากใส่เต็มชุดนะครับแต่จะโหดเกินแค่หัวแค่ใส่แค่หัวนี่ความโหดก็เพิ่มขึ้นแบบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับมันจะทำให้เราหิวคิวก็หายคิวมากนะครับแบบว่าไม่เกรงกลัวใครเลยอะแล้วมันไปไหนวะอ๋อนี่ไงมันอยู่นี่ก็มาดิครับก็มาดิครับนั่นนั่นเหลี่ยมเหลี่ยมแป๊บเหลี่ยมแป๊บชุดที่มันใส่อยู่ก็สวยนะ จี เอ็ม ใจดีเกินโยกหลบไปทีนึงแล้วก็ยิงเผื่อหน้าไว้ดิยิงเผื่อไว้อะครับทำไมหรอแต่บ้านเรียกยิงเผื่อ <laughs> ก็มาดิครับ ไปหาคนต่อเอ้ย เอาเฮ้ยคน ใช่ปะวะใช่ดิใช่เออนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมาดิครับเปิดหัวไปสองเมตรเปิดหัวไปสองเมตรโอ้ยงงเด้งงเด้ โอ้ยทำไมตายไวจังทำไมตายไวจังโอ้ยลูกหมด เปิดหัวไปเอ้ยมีคนอยู่ข้างบนนี่คนหนึ่งครับ คนอยู่ข้างบนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ก็มาดิครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ต้องให้ขึ้นไปชาร์จตลอดเลยนะเราอะโอ้ไม่ค่อยจะลงมาหรอกอาจารย์เอ๋เอ้า มาทางนี้เสียงตีนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้โหมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนครับทุกคนเสียงอย่างนี้ มาดิครับอ๋อแปลว่ามันมีสองตัวไงที่ผมเห็นมันกระโดดขึ้นตอนแรกนี่ไง มันจะดักมันจะดักผมว่าเฮ้ยโดนคนดักหลังคาเฉยมาดิครับ จะแลกเปล่าจะแลกหรือเปล่าดูดูดูหัวพี่ด้วยหัวฮังเกอร์โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหงัดไม่ขึ้นหัวมุมเสียเปรียบมุมเสียเปรียบ คือหลังคามันบังตัวผมไว้อะถ้ามันแบบยิงมาเผลอๆมีโอกาสเข้าหัวผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามาเด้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 ฮันเด้ ออกมาเร็วๆลีลาอีกแล้วลีลาอีกแล้วเวลาเป็นเงินเป็นทองนะเราอะ โอ้ผมต้องแบบว่าไปไกลๆแล้วแบบให้มันเห็นทั้งตัวถึงยิงได้นะครับ เอาดิเอาดิเร็วๆเดี๋ยวลูกน้างยิงหัวเลย เร็วๆเร็วๆโอ้ มาทันทีนะโอ้โหล่างไม่ขึ้นหัว โอ้ยทำไมล่างไม่ขึ้นหัววะ เอ๊เดี๋ยวเมาส์ไวเมาส์ช้าแปลกๆนะเราช่วงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมนี้ไม่ได้นะครับ ไอห้องน้ำมันบังตัวผมไว้อะเดี๋ยวมันยิงลงมาเข้าหัวผมอันแน่ยังจะตามอีกทำไมไม่โดดหนีไปแล้วเพื่อน ออกมาออกมาดิครับโอ้ยกดนั่งไม่ขึ้นแป๊บเดียว นี่หัวโผล่หัวโผล่โอ้ ไม่โดนหัวอีกออกมาเร็วๆอ่ะลุกนั่งนะลุกนั่งนะสวนนะ มาดิ มาดิครับหัวแตกผมบอกเลยมาดิครับจีบอลชีอะไรมันได้ชีอะไรต้อง say goodbye <laughs> หัวแตก เจอฮังเกอร์เข้าไปก็มาดิครับคิดว่าจะเก่งนักหล่อดักพี่บนหลังคาเนี่ยโอ้โหของอย่างเกลือ โอ้เกลือเกินบางทีก็เสียลูกกระสุนเป็นล้านได้ลูกกระสุนกลับมาแค่แม็กเดียว <laughs> ผมเลยยอมใจเอ้ยไอ้นี่ยังมี ice wall อยู่สวยสวยโอเคครับขอบคุณสำหรับ ice wall นะครับ ไป ตอนนี้ก็ได้หกคิวแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับแล้วก็ผมมีแฟนเพจใน Facebook ชื่อว่า tammer เค แซด นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปดูกัน stream มันนะ มาดิครับคนหายไปไหนกันอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโดนดักโอ้ยโดนดักทุกคนเดี๋ยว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 ผมโดนดักเฉยโอ้ดีนะมันไม่โอ้โหถ้าถ้ามันมีซองควงมันเอาหัวผมแตกได้แล้วนะ โอ้โหผมก็วิ่งเพลินเกินบางทีอะ นี่นี่นี่อยู่อยู่อยู่ตรงนี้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 ได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง อ้าวมาเด้มาเด้ผมไม่รู้ว่ามัน ใช้อะไรนะ นี่ไงล่ะไม่โดนมาดิครับหัวไปดิเอองัดหัวไปดิครับหัวแดงเถือกไม่แดงเถือกมีผสมตัวไปด้วยไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้เจ็ดคิวแล้วนะครับโอ้ก็หายคิวว่ะนี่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 กดมาแค่หนึ่งสองแล้วถ้ากดมาหนึ่งสี่นี่เพื่อเปิดค่ายาปะเพราะเป็นเพราะชุดฮังเกอร์อย่างเดียวเลยแค่หัวก็หดแล้ว
A few moments later.
โอ้โหผมหาคนมาเป็นปีเลยโคตรเหนื่อยทุกคน วิ่งแบบรอบหมดเลยอะครับเหลือแค่แปดคนเอง โอ้โหเอ้ย เอ้ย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 นี่ไงเล่าไม่หัวทำไมไม่ล็อกหัวเราโอ้ล็อกตัวอัดตัวไปดีครับอัดตัวไปดีครับงัดไปดิงัดไม่ขึ้นอีกเจริญพรภาวนาเจริญพรเจริญพรหัวก็ไม่ขึ้นยังมีตรงป้อมอีกวะนะไม่เห็นนะครับ มันยิงกับใครวะเมื่อกี้เนี้ยรู้สึกว่ามันจะยิงกับใครไม่รู้นะครับแต่ตานี้ผมยังไม่ค่อยได้ใช้ลูกเอ้ยผมไม่ได้เห็นลูกซองควงเลยผมอยากเล่นซองควงวะไม่เอ้ยนี่ไงคนคนมาแล้วครับผมอุ้ยผู้หญิงใส่ชุดเหมือนกันด้วยอุ้ยมีตัวเสื้อข้างหลังสามตัวเลยเว้ย ทำไมไม่ขึ้นหัวเรามาดิครับผมเออตัวแตกไปดิตัวแตกก็ได้แล้วตัวนี้ดันมาครับผมมาดิครับเปิดหัวไปเรียบร้อยเรียบร้อยเขวมีมีตัวล่างอีก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมันดันว่ามันดันว่ามาดิครับผมหัวแตกมีหัวไปด้วยครับและไอ้นี้ติดเอ้ยไม่ติดหัวแล้วก็ตายอยู่โอเคครับเหลือสองคนเหลือสองคนเหลือสองคนได้อยู่ได้อยู่สิบเอ็ดคิวกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วซองควง เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ค่อยแบบว่าไว้ใจเลยวงเล็กๆเนี่ยจะเก็บของแต่ละทีนี่กระวนกระวายนะครับเดี๋ยวขอตั้งไอ้บล็อกก่อนเออถ้าใครที่เก็บของช้านะครับต้องเก็บแล้วก็วิ่งเก็บแล้วก็วิ่งนะอย่าไปเก็บนานๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกเอาซองควงมาโอ้โหตานี้ยังไม่ได้เล่นเลยขอเก็บของแบบชิวๆได้หรือเปล่า คือวันนี้นี่ผมตื่นสายนะครับเลยมาอัดคลิปสายไม่รู้ว่าได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดอีกสองตัวนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนมา มันอยู่ไหนเนี่ยผมว่าอยู่ข้างล่างว่ะ ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ก็ไปเลยถ้าคิดว่ามีความสุขดี ไปเลยเชิญ ไปดิก็ไปดิครับมีความสุขก็ไปดิหยอกเล่นเกมอยู่ใจเย็น TAMMER นี่ไงเรา ไม่ไงเราไม่หัวอีกแล้ว ไม่หัวอีกแล้วอัดตัวเน้นๆผมบอกเลยเทพเจ้าอัดตัวไปแล้วครับโอ้ยนี่เนี่ยปิงติดหัวไปเม็ดนึงติดหัวไปเม็ดนึงเหวอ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 มาดิครับระเบิดนัวเนียนัวเนียถ้าถ้าจะตายด้วยระเบิดก็แล้วแต่นะเพื่อนรัก เอาดิมา ยืนชิวแล้วยืนแอกอ้าวนี่นี่ไงเล่าตัวยังเหลืองนี่เอาโดนตัวยังเหลืองไปไปไหนแล้วครับหัวเน้นๆน่ะ นัดสุดท้ายติดหัวเฉย สิบสามคิวหัวฮังเกอร์นี่มันโหดกว่าปาดคอไปทีนึงคือไอ้ที่เขาเลือกแรมเพจกันทุกคนเลือกข้างอะไรบ้างครับผมเลือกข้างฮังเกอร์นะครับผมที่มีชื่อว่าบิงเกอร์นะฮะมันจะมีฮังเกอร์กับทีมลูกศิษย์นะครับผมเรียกผมเลือกทีมฮังเกอร์นะครับ ก็อย่าลืมไปเลือกฮังเกอร์กันด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ สี่พันหนึ่งร้อย damage สิบสาม kill นะครับถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เยอะๆเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจแล้วก็กดติดตาม YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ